ความทุกข์มันเกิดจากเรายอมรับธรรมดาไม่ได้ อย่างเราแต่ต้องแก่ยอมรับไม่ได้ เรามีธรรมดาต้องแก่ ธรรมดาต้องเจ็บธรรมดาต้องตายเรายอมรับไม่ได้ พวกเรามันมีธรรมดา เกิดแล้วต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย นี่เป็นเรื่องธรรมดา ยอมรับไม่ได้ก็ทุกข์ แก่ขึ้นมาก็ทุกข์ เจ็บไข้ขึ้นมาก็ทุกข์ จะตายก็ทุกข์อีก เรามีธรรมดาต้องพลัดพราก จากสิ่งที่รักที่พอใจ ยังไงก็ต้องพลัดพรากทุกคน อาจจะจาก ตอนเป็นหรืออาจจะจากตอนตายก็ได้ เขาตายก็ได้เราตายก็ได้ ไม่มีที่ไม่พลัดพราก เราจะต้องพลัดพรากจากสิ่งที่เรารักคนที่เรารัก